เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ ราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคย รถปี สองพันสาม ครับ Honda Civic ขายเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คันนี้ เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบ เนี่ยติดแก๊สนะครับ คันนี้ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแพงเลยนะครับ วิ่งแก๊สกันประหยัดประหยัดครับ กิโลละบาทนิดๆเท่านั้นเอง ขับดีขี่ดีครับ สีสันเดิมๆบางๆ แม็กสวยๆ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกเลือกซื้อประจำครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของลงเล็บมาใหม่ครับ เปลี่ยนเครื่อง มาใหม่ครับ เป็นเครื่องบล็อกเดิมครับ ก็คือเป็นเครื่องรุ่นเดิมนั่นเอง แต่เปลี่ยนตัวมาใหม่ ก็ถือว่าไปใช้ยาวๆครับ รถอายุเยอะก็ต้องมีซ่อมบำรุงกันนะครับ แต่อันนี้เจ้าของก็ซ่อมให้เรียบร้อย เราขี่ได้เลยยาวๆ สบายๆครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ การขับขี่ดี สีสันเดิมบาง ห้องเครื่องนี่ครับ ตามนี้ครับ ตัวเครื่องลงมาใหม่ครับ ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยชนหนัก ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้ ติดแก๊สด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมัน สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะ หาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูไปทดลองขับกันก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ